แต่งตั้งโยกย้าย
มาศึกชิงเก้าอี้
จำได้ไหมครับเดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยก็ได้ จำได้ไหมครับ เรารายงานคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปว่า บิ๊กชิงชัดชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยเกษียณสิ้นเดือนกันยายนปีนี้
ปีนี้เกษียณแล้ว
คำถามก็คือใครจะมาแทน
ค่ะ
ปลัด ปลัดของหลอดนี่ใหญ่นะ
ใหญ่สิ
ตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยมันมีนัยยะที่ไปเกี่ยวพันกับการได้เสียทางการเมืองด้วยนะ
เลือกตั้งการเมืองโอ้ยทุกอย่างไปมีผลหมดคุมทั่วประเทศน่ะ
ใช่ ใช่ใช่ดังนั้นใครจะวางใครในตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยมันมีนัยยะ
ต้องมองไกล
ที่เชื่อมโยง
การเมือง
กับทางการเมืองด้วย
การเลือกตั้งก็ได้อะ
เวลาวิเคราะห์ดังนั้นวิเคราะห์อาวุโสอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นเวลาจะวิเคราะห์วิเคราะห์ความสามารถอย่างเดียวไม่ได้
ต้องดู
มันต้องวิเคราะห์ความสามารถ
เชิงการเมือง
ในการตอบโจทย์ทางการเมืองได้ด้วย
นั่นแหละ
อันนี้สำคัญ
เออ
จำได้ไหม
สเปคยากเนอะสเปคพิเศษอะคุณสมบัติพิเศษพิเศษอะ
ใช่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  เก่งด้วยสนองด้วยโอเคเอากันนี้จำได้ไหมครับเรารายงานว่า
ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
เที่ยวนี้มันเป็นศึกสายเลือด มี มีมีมีศิษย์มีมีศิษย์เก่าสิงห์ดำอยู่สี่คนด้วยกันที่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 เข้าที่เข้าคิวให้
เข้าวินชิงเก้าอี้นี้
ให้สามปอเขาชี้เลือกจะเลือกใคร
ใช่ค่ะ
คนที่หนึ่งสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนเกษียณปีหกเจ็ด
ค่ะ
สิงห์ดำรุ่นสามสิบหก
ค่ะ
อธิบดีเก่ง
อืม
นี่ก็เต็งหนึ่งในบรรดา
อาวุโสด้วย
ตรงนี้นะ
อาวุโสครองตำแหน่ง
อ่ะเต็งสองเต็งสอง
เต็งสองอธิบดีกรมการปกครองนะคะคุณธนาคมจงศิระค่ะจะเกษียณปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คนนี้ก็ใช้ได้แต่เสียดายปีเดียว
ค่ะ ปีเดียวปีหน้าเกษียณละ
ปีเดียว ปีเดียว ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีผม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 คงคิดหนักถ้าจะเอาคนที่อยู่ได้แค่ปีเดียว
อืม
เพราะผมวางใครมันมีนัยยะเกี่ยวพันถึงเรื่องฐานทางการเมืองด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเต็งสาม
เต็งสามอธิบดีกรมที่ดินนะคะท่านอธิบดีนิสิตนะคะจันสมวงนะคะก็จะเกษียณปีหน้าเหมือนกันหกห้าอืม
ปัญหาก็คือเขาลือว่า คนที่ใครใครก็ไม่ทราบนะคนที่ใครอยากได้มันอยู่ได้ปีเดียว
ค่ะ
ในทางการเมืองไม่เหมาะ
อืม
ถ้าจะวางใคร โดยมีนัยยะทางการเมืองด้วยคนคนนั้นมันต้องอยู่ยาว
ใช่ค่ะจะได้
แต่ถ้าอยู่ได้แค่ปีเดียวมันไม่ตอบโจทย์โจทย์ใครโจทย์อะไรผมก็ไม่ทราบ
อืม อีกคนหนึ่งไหม
แต่แต่คราวนี้ขณะเดียวกันอธิบดีเก่งคุณสุทธิพงษ์จุนเจริญเขา มันไม่เข้าตา
อืม
ที่จริงอาวุโสอันดับหนึ่งนะ
อาวุโสได้ทุกอย่างได้หมดแต่เพียงแต่ว่าไม่คลิกไม่คลิก
ที่จริงที่จริงอายุตัวเนี่ยนิดเดียวจะเกษียณก็ต้องปีหกเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
แต่ ขึ้นสู่ตำแหน่ง สี่สิบ ก่อนคนอื่นดังนั้นจึงอาวุโสสูงสุดแต่ที่แต่ที่
ในในมหาดไทย
ขึ้น สี่สิบ ก่อนคนอื่นมันก็ข้ามพี่ข้ามเชื้อมาก็เยอะ <laughs> เอาไปเลยช่างมันช่างมันเมื่อเป็นดังนั้นเมื่อเป็นดังนั้น ก็มีเต็งสี่โผล่พรวดเข้ามา
ข้ามห้วย
เต็งสี่ก็คือ
ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะท่านปลัดจตุพรบุรุษพัฒน์นะคะจะเกษียณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เลยเพื่อนร่วมรุ่นสิงห์ดำด้วย
ปลัดกระทรวงทรัพย์ก็จริงแต่ศิษย์เก่าสิงห์ดำรุ่นเดียวกันกับอธิบดีสุทธิพงศ์รุ่นสามสิบหก
ใช่ค่ะ สิงห์ดำรุ่นเดียวกัน ชิงกัน
background background เคยอยู่กระทรวงมหาดไทย
ก่อนที่จะไปอยู่กระทรวงทรัพย์นานละไปอยู่หลายปีละอืม
<laughs> ฟันธงเลยดีกว่า
อ่ะวันนี้อืม
ไม่แน่นะไม่แน่วันนี้อาจเข้าครม.นะครับนะครับ
เขาเลือกแล้วใช่ไหมเขาจิ้มแล้วใช่ไหมเขาเคาะแล้วใช่ไหม
นะครับอาจิ้มละจิ้มละจิ้มละผมฟันธงเต็งสี่ฮะ
อืม
จะข้ามห้วยปลัดตุ๋มนี่แหละจะข้ามห้วย
ปลัดตุ๋ม มานั่งปลัดกระทรวงมหาดไทยอ่ะแล้วพี่เก่งอ่ะ
ผมก็ไม่ทราบว่าอธิบดีเก่งกับคุณกับกับกับแหมเกือบเกือบหลุดปากเออผมไม่ทราบว่าอธิบดีเก่งคุณวดีจะจะวิ่งสู้ฟัดอย่างไร
อืม
นาทีสุดท้ายก่อนเข้าครม.ไอ้ของพันอย่างนี้นะ สิบนาทีก่อนเข้าครม.
เปลี่ยนได้
มันก็มีความหมาย
ชัวร์ๆเนี่ยต้องรอให้ประกาศรายชื่อกันออกมา
แต่นาทีนี้ผมฟันธงเต็งสี่ข้ามห้วย
ข้ามห้วย
ปลัดตุ๋ม
ปลัดจตุพรบุรุษพัฒน์ขึ้นแท่นว่าที่ ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ต่อจากปลัดฉิงที่เกษียณปีนี้
คือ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 
อ่ะรอดูแล้วกัน จะพลิกไม่พลิก
อธิบดีเก่งสุทธิพงษ์เนี่ย เป็นสเปคของคนที่เยอะ หมายถึงว่ามีเยอะ ส่วนส่วนส่วนจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดตุ่มเนี่ย
ครบเครื่อง
จะเป็นข้าราชการประเภทครบ
ครบเครื่องรับได้ทุกรูปแบบทุกสถานการณ์อืมสเปคนิยม
โอเค โอเค